นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SMEs มีเป้าหมายช่วยเหลือผู้ประกอบการในการส่งเสริมและรักษาการจ้างงานตลอดจนสร้างความเข้มแข็งให้แก่ธุรกิจตามนโยบายและมาตรการช่วยเหลือ SME ของรัฐบาลเพื่อช่วยลดภาระต้นทุนเพิ่มสภาพคล่องให้แก่ SME สามารถประคับประคองธุรกิจผ่านพ้นช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งคาดว่าจะช่วยรักษาการจ้างงานในสถานประกอบการขนาดเล็กและขนาดกลางได้ถึง สามแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบเอ็ด แห่ง อุดหนุนค่าจ้างลูกจ้างซึ่งเป็นผู้ประกันตนสัญชาติไทยได้ สี่ล้านสามหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบ คน ส่งเสริมการจ้างงานใหม่ในเดือนที่สองและสามสูงสุด สองแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ คน สำหรับคุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการต้องเป็นนายจ้างภาคเอกชนในฐานข้อมูลประกันสังคม สถานะ Active ในฐานประกันสังคม ที่มีลูกจ้างรวมทุกสาขาไม่เกิน สองร้อย คน ณ วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยรัฐบาลจะจ่ายเงินอุดหนุนให้แก่นายจ้างเพื่อรักษาการจ้างงานในอัตรา สามพัน บาทต่อลูกจ้างสัญชาติไทย หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง เดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ไปจนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะจ่ายเงินอุดหนุนทุกวันทำการสุดท้ายของเดือนโดยมีเงื่อนไขว่านายจ้างจะต้องรักษาระดับการจ้างงานไม่ต่ำกว่าร้อยละเก้าสิบห้าในระหว่างการเข้าร่วมโครงการ หากไม่สามารถรักษาระดับการจ้างงานให้ไม่ต่ำกว่าร้อยละเก้าสิบห้าจะไม่ได้รับเงินอุดหนุนในเดือนนั้น ซึ่งกรณีนายจ้างมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นจากยอดการจ้างงาน ณ วันเริ่มโครงการจะได้รับเงินอุดหนุนเพิ่มตามจำนวนลูกจ้างจริงไม่เกินร้อยละห้าโดยนายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างไม่ต่ำกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของแต่ละจังหวัดตามประกาศคณะกรรมการค่าจ้าง ด้านนายไพโรจน์โชติกาเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวว่าขณะนี้กรมการจัดหางานอยู่ระหว่างการจัดทำระบบลงทะเบียนและกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆเพื่อเตรียมพร้อมเสนอต่อครม.ซึ่งหากครม.มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงแรงงานเสนอกรมการจัดหางานจะเปิดให้นายจ้างที่ต้องการเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนยืนยันการเข้าร่วมโครงการทางระบบออนไลน์พร้อมแนบเอกสารที่กำหนดโดยไม่ต้องเดินทางมาติดต่อที่สำนักงาน นิตยาคุณสิมรายงาน